สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้มันข้ามไปอีกแล้วอะ เดี๋ยวเราจะไปล้างต่อนะคะ โอ้ยเรากลัวโทรศัพท์เราพังอะทุกคน เราจะลืมตาให้เห็นไหมนะ โอ๊ย แขนขาเลอะหมดเลย ทุกคนเห็นไหมหน้ามันจะใสขึ้นเยอะเลยอะ เราถอยมาหน่อย นี่ แล้วทำไมโทรศัพท์ล้างอ่ะ เราจะห่างๆโทรศัพท์หน่อยนะคะ เราว่าโทรศัพท์เริ่มเสียแล้วแหละ อาจจะไม่เสียก็ได้ อาจจะคิดมากหรือเปล่านะไม่รู้ เป็นบันทึกแล้ว นี่ อุ้ยโทรศัพท์เริ่มมีน้ำแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมากิน โอ๊ย เดี๋ยวตอนนี้เอาคาดผมออกก่อนนะคะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ แต่ว่าก็สำเร็จค่ะ นี่ ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน อืม อ้าว นี่เหลืออีกตรงนี้ อีกนิดนึงนะคะ มอด เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะ หน้าเราก็จะใสอย่างนี้เลยนะคะ แนะนำให้ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ เพราะว่า นี่หน้าเราก็จะใส เมื่อกี้หน้าเรายังดำอยู่เลยนะคะทุกคน ตอนนี้หน้าก็จะใสแบบนี้ค่ะ นี่ลองไปทำตามกันดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลองเอาไปทำตามกันดูนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เช็ดด้วยลูก เออเดี๋ยวหน้าเป็นสิวซับเลย